เปิดตัวแล้ว REALME เจ็ด ห้า จี ใช้ชิป DIMENSITY แปดร้อย ยู ให้จอ LCD พร้อมค่า รีเฟรชเรท หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เปิดตัวแล้ว REALME เจ็ด ห้า จี ใช้ชิป DIMENSITY แปดร้อย ยู ให้จอ LCD พร้อมค่า รีเฟรชเรท หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ล่าสุดทาง REALME ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น REALME เจ็ด ห้า จี เตรียมที่จะทำตลาดที่ประเทศอินเดียและยุโรปครับ ในฐานะที่เป็นสมาร์ทโฟนที่รองรับ ห้า จี โดยมีราคาที่เข้าถึงได้ง่าย มีหน้าจอแสดงผล LCD ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus พร้อมค่า รีเฟรชเรท หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล DIMENSITY แปดร้อย ยู ห้า จี ของทาง MediaTek ที่ใช้สถาปัตยกรรมระดับ เจ็ด นาโนเมตร มีโมเด็ม ห้า จี ในตัว พร้อมรองรับ ห้า จี แบบ Dual SIM ครับ มาพร้อมกับคอประมวลผลแบบ Cortex เอ เจ็ดสิบหก สอง คอ ความเร็ว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ คู่กับ Cortex เอ ห้าสิบห้า อีก หก คอ ความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ครับ ส่วน จี พี ยู เป็น Mali จี ห้าสิบเจ็ด มีแรมให้เลือก หก กิกกับ แปด กิก ส่วนรอมให้มาที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว ที่มีเลนส์หลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ขนาด หนึ่งส่วน หนึ่งจุดเจ็ดสาม นิ้ว รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด กล้องอัลตร้าไวด์ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล มุมมองรับภาพ หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา รูรับแสง เอฟ สองจุดสาม กล้องมาโครความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และกล้องโมโนโครมความละเอียด สอง ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือที่ปุ่ม power ด้านข้างของตัวเครื่อง ให้แบตเตอรี่จุใจถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว สามสิบ วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟนรุ่น REALME เจ็ด ห้า จี รุ่นแรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก มีราคาอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทครับ และจะเริ่มวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปครับ